อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ ก็ลองคิดใครครวญมันคุ้มกันหรือเปล่าตัดอกตัดใจบ้างเถิดนะคนดี แต่เธอบางคนยังยึดมั่นภายในใจ ซ่อนเก็บความเจ็บไว้มีใครบ้างไหมเข้าใจเธอ มียังมีคนอื่นเข้าใจเธอยังมี อย่าสับสนอย่ากังวลร้องไห้ไปทำไม ทิ้งไว้ในอดีต อยู่แห่งไหนหรือเป็นใครเคยช้ำโศก ใช่เพียงตัวเราที่อับเฉายับเยิน ชีวิตของคนเราพบผ่านหลายหลากมีสุขสมหวังมีปวดร้าวปนเป วันเวลาที่แสนเศร้าคงจางไป ไม่นานความสดใสที่เธอหวังคงคืนมา โอพรอันใดศักดิ์สิทธิ์เพียงไหนจงบันดาลสู่แดนดินแด่ตัวเธอผู้ช้ำตรมในดวงใจ ให้หายความจาบัน ต่อแต่นี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจ เธอเปี่ยมล้นด้วยพลัง เธอสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยใจ และเธอก็เข้าใจสิ่งที่แล้วพลาดพลั้งไปเธอเข้าใจ อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองอย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองอย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองโอ้เธอ
โค้ชซันนี่ครับ
ด้วยเพลงด้วยเนื้อหาเพลงนะคะเริ่มทีละคนแล้วกันนะคะอย่างโบนัสนะคะพี่ก็รู้สึกว่ามีความหนักแน่นหนูออกเสียงชัดถ้อยชัดคำนะคะอันนี้พี่ชอบนะคะ น้องเพิร์ธก็มีสไตล์แบบว่าชัดเจนทำให้พี่สามารถมองภาพของเพลงนี้เป็นอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะส่วนยะหยานะคะพี่เห็นความมุ่งมั่นในสายตาและพี่รู้สึกว่าเป็นทำให้เพลงดูแข็งแรงขึ้นด้วยความมุ่งมั่นของหนูอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นสามคนที่ร้องเพลงนี้แล้วคิดว่าคนทั้งบ้านคงไม่หยุดยั้งที่จะสู้ต่อไปเหมือนน้องๆนะคะ
ขอบคุณครับโค้ชซันนี่ครับ โค้ชสุเมธกับโค้ชปังนะครับ
โบนัสเป็นคือเสียงเป็นสาวมากนะฮะแล้วก็เสียงเนื้อเสียงนี่เสียงกลางแล้วก็พอมาเป็นเพลงนี้ก็สามารถทำได้เป็นเป็นเสียงตัวเองเป็นเพลงของตัวเองได้นะครับเพิร์กเนี่ยก็มีความบางและคมแล้วมีเสียงมันสะอาดมันใสนะฮะแล้วก็ ยะหยาต่ำถึงสูงถึงมั่นใจนะฮะ
ขอบคุณครับโค้ชสุเมธและปังนะครับเอาละครับกลับมาที่โค้ชปานครับถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วนะครับหนึ่งคนเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบ
ค่ะ
Sing Off ครับ
ก็แต่ละคนก็มีมีเนื้อเสียงที่แตกต่างกันไปนะคะมี มีเส้นเสียงคนละแบบโบนัสเป็นคนที่ร้องเพลงสะอาดนะคะพี่ปานชอบความสะอาดของหนูความความเคลียร์ของหนูอะไรเงี้ยแต่ว่าปัญหาของหนูก็คือแค่ตัวต่ำที่หนูมักจะลงไม่ได้เพิร์ธก็เช่นเดียวกันเพิร์ธก็มีปัญหาแค่ตัวต่ำเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าหนูเป็นคน เสียงใส แล้วก็มีสำเนียงของความจริงใจอยู่ในสิ่งที่หนูออกมาเสมอยะหยาเป็นคนมีกำลัง นะคะหนูอาจจะเหมาะกับเพลงแบบนี้ด้วยนะคะแต่พี่บันไม่อยากให้หนูเครียดเนาะทุกครั้งที่หนูใช้กำลังหนูอาจจะตีความว่ามันจะต้องเครียดจริงๆแล้วมันไม่ต้องเครียด นะลูกแต่ด้วยกำลังด้วยอะไรหนูสามารถทำได้ดีมากๆนะคะ อ่ะ ยากจริงๆนะลูกยากจริงๆอ่ะสามคนสามแบบสามสไตล์สามสาว ต้องเลือกเนาะ พี่ปันขอเลือกนะคะ โบนัสค่ะ
น้องโบนัสนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบ Sing Off ต่อไปนะครับและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเพิร์ธและน้องยายาด้วยครับ และน้องโบนัสนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบ Sing Off ต่อไปครับ
สู้ต่อ สู้ต่อสู้ต่อ
เก่งมากเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ